เอาทีครับ ตุ้ยนุ้ย เดี๋ยวหนามปักนะ เมื่อวานนี้หนามปักน้องนะ วันนี้น้องใส่ชุด โอ้วันนี้น้องตัดผมใหม่เหรอครับ
ไม่เอาหรอกเขาเขียนยังเช็ดเท้าก่อน
ทีง่วงไหมทีได้นอนบ้างไหม อ๋อเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกสิงโตอะไรนะ เขาเรียกสิงโตอะไรนะลูก อ๋อเรียกเขาเชิดสิงโตเห็นไหมโอ้มีน้องเบบี้มาด้วยมีเบบี้ด้วย เบบี้ โอ้สิงโตอยู่ตรงไหนนะ มันไม่ใช่งาน มันจะมีสิงโตตอนนู่นตอนงานงิ้วอ่ะลูก น้องง่วงไหม ตาน้องปือๆนะ โอ้ยเข้าไม่ได้มันทางแคบเหรอลูกเข้าได้ไหม เดี๋ยววางมัน เราต้องไปทางใหม่ไหม โอ้น้องสามารถระวังไปเตะนะ น้องบอกว่าน้องเหม็นป้าไก่เหรอ ป้าไก่ไม่เหม็นนะน้องให้ป้าไก่รักดูใหม่ไหม โอ้เก่งจังเลยโอ้พี่ปูเอารถเก๋งขับมา ขายผัก ช่วยไหมช่วยพี่ปูไหม โอ้น้องยกล้อน้องยกล้อ โอ้เดี๋ยวมันเหยียบเท้า
แล้วมันจะจอดอะไรตรงนี้
โอ้ชนป้าป้าเจ็บนะ วันนี้หน้าใสนะเนี่ย ตัดผมหล่อมาเหรอลูก
นี่มันเป็นของป๊าป๊า
เอาไม่ใช่อันนี้ป้าไก่นี่แหละเอาหมวกไปให้ป๊าป๊ามันเลยคล้ายกันป้าไก่มีเยอะป้าไก่เลยเอาไปให้ป๊าป๊าหลายใบมากเป็น10 ใบเลย มันเหมือนกันใช่ไหมหนูก็เลยสับสนโอ้น้องทำอะไรนะแล้วว่าไงหลัง วายตุยนะ โอ้มันสกปรกไหมเนี่ย โอ้น้องจะนั่งโอ้ป้าไก่ก็นั่งมองน้องโอ้จำมั่มดีจังเลย <laughs> โอ้ no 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 โอ้ภาพมันย้อนแสง มันมือจะดำไหมเนี่ยมีเชื้อโรคเข้านิ้วไหมเนี่ยเข้ามือไหมเนี่ย
ช่วยด้วย
ให้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ลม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 เอามือยื่นมายื่นมายื่นมา โอ้หวายมือดำปีเลยมือเป็นฝุ่นเต็มเลย เออ
น้อง
อ๋อน้องช่วยช่วยอ๋อน้องจะลุกแล้วเออเออ
จะดูคู่
เออโอ้เดี๋ยวป้าไก่จับมือสองอันจับสองอันจะได้ช่วยน้ำหนัก เอ๊บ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 โอ้เห็นไหมเด้งตัวขึ้นมาได้เจ็บไหมเจ็บหลังไหม สวยโอ้เก่ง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 อย่าไปโดนแดดนะ โอ้เก่งจังเลยเดี๋ยวมันพังนะ ให้ป้าไก่รักได้ไหมเนี่ย
ป๊าป๊าไปไหน
ป๊าป๊าเหรอป๊าป๊า เดี๋ยวเขาก็เดินมาแหละ น้องไปตัดผมมาใหม่เหรอครับใครตัดให้แม่หรือว่าร้าน มามีตัดให้หรือว่า หนูไปร้านมา น้องมองอะไร
ไป
ใครไปตัดผมให้น้อง
นอนที่
อ๋อร้านตัดให้
ศาลเจ้า
อ๋อร้านที่ศาลเจ้า หนูชอบไหม
พ่อ
มันหล่อมากเลยเนาะ เขาเรียกว่าทรงอะไรครับ โอ้อย่าชนนะเดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุย เดี๋ยวน้องตุยเดี๋ยว ไม่ต้องทำเร็ว แดดนะระวังรถเด้อ เบรกเบรกมันมีเบรกไหมอ่ะ มันมีเบรกไหม
ได้ไป
เออนั่นแหละน้องต้องมีเบรกด้วย
น้อง อยากกินน้ำ
โอเคไปหาน้ำกิน ไปซื้อน้ำเพราะว่าน้ำมันเปิดไม่ได้เดี๋ยวป้าไก่พาไปซื้อน้ำไม่เอาโออิชินะเดี๋ยวน้องท้องเสียนะ นะไม่เอาโออิชินะ เอาน้ำเปล่าได้ไหม เดี๋ยวป้าไก่เอาเงินให้ นี่ไงเงินอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวป้าไก่เอาให้ นี่ไง หวัดดียังหวัดดียังพอแล้วเอาใบเดียวก็พอแล้ว เอามามันเยอะไปเดี๋ยวมันหาย
น้องนับกอง
อ๋อน้องนับเฉยๆเก่งจังเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เออ
หก
เออ
เจ็ด
ใช่เอากี่ใบครับโอ้ให้คืนอ๋อเอาใบเดียวขอบคุณยัง น้องขอบคุณยังน้องไม่เห็นขอบคุณป้าไก่เลย ทำไงครับเด็กดีทำไง ได้ตังค์ไปแล้ว
ครับ
โอ้ครับให้รักไหม
กลับไปดูน้ำเปล่า
เออป่าไปให้ป้าไก่ไปเป็นเพื่อนไหม ไปซื้อน้ำไหนคะอย่าไปซื้อน้ำเย็นนะ เดี๋ยวน้องจะป่วยเมื่อวานนี้น้องป่วยไอกระดอกกระแดกเลย เมื่อวานนี้น้องป่วยไอกระดอกกระแดกใช่ไหมลูก
ลงมาเด็ก
ไอแฮกกระแฮกอย่างเงี้ยมันเป็นกระดอกกระแดกอะ
เอาเด็ก ป๊าป๊าดูข้างหลัง